วัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาสูตรดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ กับชิฟฟ่อนเค้กวานิลานะคะ สูตรนี้สามารถอบบนเตาแก๊สก็ได้นะคะ หรือในตู้อบก็ได้นะคะ พร้อมเทคนิคการแต่งหน้าเค้กนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ แยกไข่ขาวจากไข่แดงออกจากกันนะคะ ใช้ไข่แดงสามฟองค่ะ หลังจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ตีคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้ตะกร้อมือค่อยๆตีนะคะ ให้นะคะน้ำตาลละลายหมดนะคะและทีนี้นะคะเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะ ตีใส่แบ่งทีละครึ่งนะคะ ค่อยๆตีหลังจากนั้นใส่นมโรงเรียนลงไปค่ะ นมโรงเรียนเป็นนมสดก็ได้นะ แล้วตามด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนๆสักครู่นะคะ หลังจากนั้นเราร่อนแป้งเค้กลงไปค่ะ ซึ่งแป้งเค้กเราจะใช้อยู่ที่ห้าสิบสี่กรัมนะคะ ร่อนๆๆๆๆลงไปนะคะ ค่อยๆร่อนลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ตะล่อมกันให้เข้ากันนะคะ โดยที่นะคะ จะต้องตะล่อมไม่ให้แป้งเป็นเม็ดเลย สูตรนี้เราจะไม่ใช้แม้แต่นะคะ เบกกิ้งโซดา และในส่วนของผงฟูเลยนะคะ ค่อยๆเข้าตะล่อมเข้ากัน หลังจากนั้นใช้ไข่ขาวอีกสามฟองค่ะ ตีค่ะ ด้วยสปีดกลางนะคะ ตีนะคะพอมันตั้งยอดสักนิดนึงอย่างนี้นะคะ เราค่อยๆใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้เมอแรงของไข่ขาวนั้นแข็งตัวนะคะ ง่ายนะคะ ตีง่ายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆตีลงไปแล้วค่ะ ตีตีตีด้วยสปีดนะคะ ประมาณกลางนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ หลังจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลค่ะ แล้วนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตีจนใช้สปีดสูงนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ตีตีกับน้ำตาลกับไข่ขาวนะคะ จนตั้งยอดอ่อนประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นตีตัดสปีดสักครู่นะคะ ซึ่งการตีตัดสปีดนั้นจะให้เค้กนั้นมีเนื้อเนียนนะคะ หลังจากนั้นแบ่งส่วนผสมไข่ขาวนะคะ เป็นสามรอบนะคะ เอาไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ ค่อยๆผสมเข้าด้วยกันนะคะ คนนะคะ ตะร่อมด้วยเบาความเบามือที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อเค้กนั้นนุ่มฟูค่ะ ตะล่อม ตะล่อมเข้าด้วยกันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นมาเทใส่พิมพ์กันนะคะ ซึ่งเราจะใช้พิมพ์นะคะ ประมาณสองปอนด์ค่ะ รองกระดาษไขนิดเดียวเองนะคะ หลังจากนั้นเทลงไปค่ะนำไปอบนะคะ ถ้าเป็นตู้อบนะคะ ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศา สิบห้า นาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สไฟเบานะคะ ซึ่งเราต้องอุ่นหม้อไว้ก่อนนะ แล้วไปใส่กันนะคะ ในเตาแก๊สนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะ เราจะได้ชิฟฟ่อนที่นุ่มอร่อยมากๆนะคะ จะเห็นได้ว่านุ่มมากๆนะคะ เนื้อเค้กนั้นน่าสัมผัสแล้วละลายในปากแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นเรามาแต่งกันค่ะ เราใช้ฐานรองอย่างนี้นะคะ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะค่อยๆปาดวิปปิ้งครีมนะคะ หลังจากนั้นนำไปพอปาดเรียบตามต้องการแล้วนำไปแช่ ตู้เย็น หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเอาออกจากตู้เย็นใช้ส้อมนะคะ ตกแต่งด้านข้างในลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่อยๆใช้ส้อมนะคะ หมุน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 นะคะ หมุนไปเรื่อยเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ บีบค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ บีบนะคะ โดยที่แบ่งครึ่งของตัวเค้กนะคะ เพื่ออีกด้านหนึ่งจะเป็นราดช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งเราจะใช้ช็อกโกแลตกานาดในการราดสูตรทำช็อกโกแลตกานาดแปะอยู่ข้างล่างลิงก์นี้นะคะ ค่อยๆราดลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตก แต่งค่ะด้วยช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งให้คอนเซปต์ว่าเค้กร่ำรวยนั่นเองค่ะ ซึ่งจะใช้ช็อกโกแลตในลักษณะที่เป็นรูปโลกนะคะ รูปกลมๆนะคะ เพื่อสื่อถึงความร่ำรวยและเหรียญทองต่างๆนะคะ ตกแต่งติดป้ายวันเกิดได้แล้วค่ะ สำหรับเค้กชุดสุดสำหรับเค้กสูตรนี้นะคะ ใครทำก็อร่อยแน่นอนค่ะ อุปกรณ์ในคลิปนะคะ มีอยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงนะคะช็อกโกแลตกานาดเอ๊ะรวมถึงวิธีทำช็อกโกแลตกานาดค่ะ และเหรียญต่างๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ